เพลงนี้ครับ แต่งกับบ้านผาทองครับ มาอัดไกด์เพลงอย่างนะครับนี่ มาเป็นแฟนไอ้สา สาวบ้านผาทองนะครับ เราจะมาอัดไกด์นะครับ เริ่มฟังกันเลยครับ สาวบ้านผาทองสิมีบนห้องที่ใจยังว่าง อยากมีน้องนางเคียงข้างไม่จากลาไกล อยู่เป็นแฟนกันเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจเป็นผัวของน้องก็ได้หากเจ้าเหงาใจเหงากายอยากมีคู่สอน จะเขียนบทกลอนเขียนเป็นเพลงบรรเลงกล่อมใจถ้าหากวันไหนซ้ำไว้หัวใจเราร้อนไอ้หนุ่มคนนี้จะเป็นคนคอยเอาผ้าเย็นลูบเอาเช็ดตัวให้หายร้อนเราให้ใจของเจ้าที่ร้อนเราผ่อนคลาย จะเป็นผ้าเย็นหรือจะเข็นเมื่อน้ำแข็งก้อนอย่าได้อะไรอาวรณ์เศร้าใจอะไรเลยนอ มาอยู่กับอ้ายจะคอยเอาใจพะเนาเคลียร์คลอมาเป็นแฟนอ้ายสาเนาะรับรองสิบ่นอกใจ คนดี เป็นแฟนพี่สาเด้อคนดีมีอ้ายเป็นคู่หน้าหนาวอยู่ผู้เดียวบ่ได้พิงไฟกับอุ่นมารับเอาไอ้อุ่นจากอ้ายป้องกันไว้บัดเทื่อหนาว ลมหนาวมาเยือนมีอ้ายร่วมเฮือนสิโอบกอดนุ่งเยา ไม่ต้องทนเหงาทนหนาวเดียวดายอ้ายมีไออุ่น มีไออุ่นรักที่บ่ให้แค่เพียงน้องเจ้า สิบ่ให้เหงาสิบ่ให้เศร้า หนาวใจ หนาวกาย เป็นแฟนอ้ายสิบ่เดียวดายสำบายทุกอย่างเป็นแฟนอ้ายสิบ่เดียวดายสำบายทุกอย่างบ่ให้นางผู้เป็นแฟนอ้ายทุกโศกและมนมองอ้ายสิหาทองมาเป็นแหวนใส่ก้อยอ้ายสิหามาเป็นสร้อยให้แฟนอ้ายได้ใส่คอเป็นแฟนอ้ายสาเป็นแฟนอ้ายสาเนาะคนเดียว มาเป็นแฟนของอ้ายคนนี้จะรักเธอคนดีคนนี้เรื่อยไปพี่จะรักเธอคนดีมาอยู่กับพี่เสียเธอสามวัยพี่จะรักเธอคนดีจะรักเธอคนเดียวนี้ตลอดไป แล้วก็ดนตรีโซโล่แล้วก็มาฮุกซ้ำนะครับ ลมหนาวมาเยือนมีอ้ายลมเฮือนสิโอบกอดนุ่งเยาไม่ต้องทนเหงาทนหนาวเดียวดายอ้ายมีไออุ่นมีไออุ่นรักที่มอบให้แค่เพียงน้องเจ้า สิบ่ให้เหงาสิบ่ให้เศร้าหนาวใจ หนาวกาย เป็นแฟนอ้ายสิบ่เดียวดายสำบายทุกอย่าง เปลี่ยนแฟนอ้ายสิบ่เดียวดายสำบายทุกอย่างบ่ให้นางผู้เป็นแฟนอ้ายทุกโศกและมนต์หมองอ้ายสิหาทองมาเป็นแหวนใส่ก้อยสิมาหามาเป็นสร้อยให้แฟนอ้ายได้ใส่คอ เป็นแฟนอ้ายสาเป็นแฟนอ้ายสนอคนดี มาเป็นแฟนอ้ายคนนี้จะรัก เธอคนดีคนนี้เรื่อยไป พี่จะรักเธอคนดีมาอยู่กับพี่เสียเธอซ้ำไว้ พี่จะรักเธอคนดี จะรักเธอคนเดียว คนนี้ตลอดไป จบไปครับใกล้เพลง